อะไร
ชิล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราวันก่อนพึ่งไปมาอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะไปกางเต็นท์กันที่บ้านสวนรักน้ำ อยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ เส้นทางที่ไปเราก็เปิดจาก GPS เลยนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 40 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเราขับรถตาม GPS ไปเรื่อยๆนะคะ พอใกล้ที่จะถึงทางเข้าลานกางเต็นท์เราก็จะเห็นตามข้างทางทั้งสองฝั่ง จะมีทั้งร้านค้าและร้านอาหาร เราสามารถแวะซื้ออาหารและของใช้ต่างๆ ก่อนเข้าไปในร้านได้เลยนะคะ ก่อนเข้าซอยจะมีจุดสังเกตคือจะมีร้านขายของขนาดใหญ่คือร้านป้าจาอยู่ ให้เราเลี้ยวเข้าซอยข้างๆร้านป้าจาเลยค่ะ พอเข้าซอยมาได้ไม่นานนะคะ เราก็จะเจอกับทางแยก ให้เราแยกไปทางซ้ายนะคะ พอเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ เพราะตลอดข้างทางจะมีป้ายบอกทางอยู่ตลอดเวลาเลย เราก็ขับตามทางเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ และเราก็มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ให้เราแยกไปทางซ้ายเพื่อไปติดต่อเช็คอินก่อนนะคะ ถึงกันแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย แดดยังดีอยู่นะ ขอให้ดีอย่างนี้ตลอดทริป
5 6 7ได้3ล็อกเลยค่ะ
เอาไม่มีใครกางใช่ไหมคะ 5 6 7นี่เลย
นะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็เอาของมาลงกับไปจอดเนี่ยเรียงได้เลยนะ
อ๋อโอเคค่ะตามล็อกนี่เลยใช่ไหมคะ
โอเค ใช่
ขอบคุณค่ะคุณลุง นี่คือมุมที่เราจะกางกันนะคะ วันนี้เราเอาเต็นท์เล็ก เต็นท์เล็กคือเต็นท์เล็กที่สุดที่เรามีนะ เราก็จะมากางตรงนี้ เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้น เราก็เลยคิดว่าจะกางหันไปตรงนู้น นี่ จับหัว
ไป
ลอง เก็บไปคิดรำพัน ในวันที่เธอ เข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งดูเปลี่ยนไป กับโลกทั้งใบที่ดูกว้างใหญ่ มันดูเล็กลงและเปลี่ยนไปเมื่อได้พบเธอ ทุกสิ่งก็ดูหายไป กับช่วงเวลาที่เธอชิดใกล้ กับห่วงทำนองที่ลมหายใจ ที่เธอได้ส่งให้ มา และมี แค่เธอ เธอคนนี้ ที่ทำให้ฉันดีใจกับรักที่ได้มอบให้ เธอไป
สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะ ถึงตอนกลางวันอากาศจะร้อนไปหน่อย แต่พอกลางคืนอากาศก็เย็นสบายกำลังดีเลยค่ะ ทำให้นอนหลับสบายมาก เดี๋ยวเราไปหาอาหารเช้าทานเติมพลังกันหน่อยดีกว่าค่ะ เช้านี้เราสั่งอาหารจากทางลานมานะคะ เป็นกะเพราราดข้าวบ้านสวนกับข้าวเหนียวหมูทอด กินกันให้มีแรงก่อน เดี๋ยวเราจะไปเดินดูลานกันค่ะ จุดแรกเลยนะคะที่เราจะพามาดูกัน จะเป็นจุดเช็คอินและร้านค้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาถึงแล้วให้มาที่จุดนี้กันก่อนเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีคนพาเราไปจุดที่เราจองไว้อีกทีค่ะ ทางลานค่อนข้างจะมีพื้นที่จอดรถให้เยอะเลยนะคะ อย่างทางด้านขวามือที่เห็นอยู่นี้เพื่อนๆก็สามารถจะเอารถมาจอดได้หมดเลยนะคะ จากจุดเช็คอินเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ เราจะเจอโซน1ค่ะ จะเป็นโซนที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ถ้าใครมากันเป็นกลุ่มหรือครอบครัวใหญ่ๆ โซนนี้จะตอบโจทย์มาก เพราะจะได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆเลย และที่สำคัญโซนนี้จะร่มตลอดทั้งวันทำให้ไม่ร้อนเลยค่ะ ถัดจากโซน1ไปนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆ จะเป็นทางลงไปเล่นน้ำที่ลำธารค่ะ ตรงจุดนี้จะร่มที่สุดเลยนะคะ และน้ำไม่ลึกและไม่แรงเลย สามารถปล่อยให้เด็กๆลงเล่นน้ำได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นโซน2ค่ะ โซน2จะเป็นอีกจุดที่อยากแนะนำ เพราะร่มและอากาศเย็นตลอดทั้งวัน จริงๆเราก็ตั้งใจจะมากางจุดนี้นะคะ แต่จองไม่ทันค่ะ ทุกโซนจะมีที่จอดรถให้หมดเลยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเดินขนของไกล ยิ่งบางคนที่ของเยอะหรือของหนักๆ เช่นเราเป็นต้นนะคะ ถือว่าช่วยแบ่งเบาได้มากเลยค่ะ ลานที่นี่ค่อนข้างจะกว้างเลยนะคะ และต้นไม้ก็เยอะด้วย ตอนที่เราเดินตอนแรกก็มีหลงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะมันเหมือนกันไปหมดเลย เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะไปดูห้องน้ำกับจุดล้างภาชนะที่ข้างหลังโซน2กันค่ะ เดินเข้ามาสิ่งแรกเลยที่จะเจอก็จะเป็นที่ทิ้งขยะและจุดล้างภาชนะ ที่จุดนี้ห้องน้ำจะเยอะที่สุดนะคะ จะแบ่งแยกเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงชัดเจน ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำจะแยกกัน ห้องน้ำที่นี่สะอาดน่าใช้มากเลยนะคะ ขนาดเป็นช่วงวันหยุดยาวที่มีคนใช้เยอะๆ ห้องน้ำก็ยังสะอาดอยู่เลยค่ะ ห้องน้ำของที่นี่จะเป็นแบบตักอาบนะคะ แล้วเขาก็ตกแต่งห้องน้ำได้เก๋น่าใช้มากๆเลยค่ะ แต่จะมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นทั้งห้องน้ำและห้องอาบน้ำอยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็ห้องนี้จะเป็นแบบฝักบัวด้วย อ่างล้างมือตรงนี้เขาก็ตกแต่งได้น่ารักน่าใช้ไม่แพ้ในห้องน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวที่นี้เราจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้าเราเดินออกจากห้องน้ำแล้วเลี้ยวมาทางขวามือ เดินผ่านจุดเช็คอินไปจะเป็นทางลงเล่นน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างร่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้น้ำจะแรงนิดนึงนะคะ ใครที่จะมาเล่นจุดนี้ก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน 3 หรือโซน VIP โซนนี้จะได้ความร่มรื่นและความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะจะไม่ติดกับใครเลย ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโซน 4 ค่ะ ซึ่งจะเป็นลานโล่งไม่ค่อยมีต้นไม้ ตอนกลางวันจะค่อนข้างร้อนเลย แต่ข้อดีของโซนนี้คือเราจะได้วิวที่สวย ส่วนโซน 4 ฝั่งนี้บ่ายๆก็จะเริ่มร่มแล้วค่ะ และเราก็มาถึงโซนที่ 5 ซึ่งเป็นโซนสุดท้าย โซนนี้จะยาวเข้าไปถึงข้างในเลย ข้อดีของโซนนี้ก็คือเราจะได้วิวที่สวย แต่ก็แลกกับอากาศที่ร้อนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราสรุปสั้นๆให้นะคะ โซนที่ 1-3 จะเป็นโซนที่มีต้นไม้เยอะ ร่มและอากาศเย็นตลอดทั้งวัน ส่วนโซนที่ 4-5 จะเป็นลานโล่งและต้นไม้น้อย แต่ได้วิวสวย เพราะอยู่ตรงโค้งน้ำพอดี และจะเป็นมุมที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ดีที่สุด ใครที่ชอบแบบไหนก็ลองเข้ามาเลือกดูกันนะคะ ตรงโซน 5 จะมีห้องน้ำและจุดล้างภาชนะอีกจุดหนึ่งนะคะ แบ่งแยกเป็นชายหญิงมีอย่างละห้อง ไม่เยอะเท่าหลังโซน 2 ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมกับห้องอาบน้ำ ตัวน้ำก็แรงใช้ได้เลยนะคะ เนื่องจากห้องน้ำตรงนี้มีแค่ 2 ห้อง ทำให้การใช้งานจริงอาจจะไม่เพียงพอ แนะนำให้ไปใช้ห้องน้ำตรงหลังโซน 2 นะคะ เพราะว่าจะมีมากกว่า ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวลานกางเต็นท์ หลังจากนี้เราก็คงจะขอตัวไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะ
เย็นไหม ไม่เจี๊ยบเหรอ ไม่กันน้ำเหรอ
ไม่ได้กันขนาดนั้น
ในที่สุดก็ได้เล่นน้ำ
ใช่ไหม
เห็นไหม
เย็น อย่าเผลอนะถ้าเผลอคือแบบ ถ้าเผลอนี่คือลอยไปตามน้ำเลยอะ
สำหรับใครที่มาที่นี่นะครับ อย่าลืมมาเล่นน้ำตกที่นี่นะครับ ดูหน้าสิ ฟินแค่ไหน <laughs> มีอะไรอยากพูดกับร้านนี้
เอาจริงๆอะนะประทับใจแทบจะทุกอย่างของร้านนี้เลย
จริง
ตั้งแต่ตอนจอง ตั้งแต่ตอนจองครั้งแรกเลยนะคือคนดูแลเขาค่อนข้างจะ เอาใจใส่ดีมากแล้วก็
คุณน่ารักน่ารักมาก
ใช่น่ารักน่ารักมากคือแบบว่า แทบจะให้เราทุกอย่าง
<laughs> ไม่ถามอะไรมีหมด
<chuckles> ใช่แทบจะให้เราทุกแทบจะให้เราทุกอย่าง
มีแบบบางอย่างอะของขาดเงี้ย ซื้อในสิ่งที่ว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะมีอย่างเงี้ยก็มีขายด้วย
ใช่ คือจริงๆอะบางอย่างเขาไม่ได้ขายนะแต่เขาแบ่งให้เราอย่างเงี้ยเออมันเป็นความรู้สึกเออน่ารักแล้วก็เราอยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
เขาแบ่งให้ ใช่ มีปัญหาอะไรก็ถามเวลาเรียกบอกมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็รีบแก้ไขให้หมดอะไรเงี้ย
ใช่แล้วคือเหมือนกับว่าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถจะโทรหาเขาแบบ
24 ชั่วโมง
ใช่ได้24ชั่วโมงเลยไม่ว่าจะน้ำไม่ไหลไฟดับนู่นนี่ทุกอย่าง
ใช่
everything
ใช่
เราสามารถจะโทรหาเขาได้เลยแล้วเขาก็ แก้ไขปัญหาเร็วนะ ซึ่งมันค่อนข้างจะโอเคเลย
ช่วงที่เรามาวันนี้เราเป็นมาช่วง เรียกอะไรนะ ปลายฝน ต้นหนาว
ใช่ปลายฝน
ปลายฝนต้นหนาว น้ำก็ยังเย็นเย็นอยู่ <laughs> เย็นเจี๊ยบอะ เมื่อคืนนี้นี่อุณหภูมิเท่าไหร่24
แบบ
องศา
ประมาณ24-25 องศา
24 25เงี้ยนอนสบาย
นอนสบายเออ
ต้องดูคืนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ นะ
ใช่
เนี่ยน้ำแรงมากเลย แต่เด็กเล่นได้นะ เด็กๆก็เล่นเต็มเลย แล้วน้ำก็ใสนะ สะอาดน่าเล่นอ่ะ
ใช่น้ำใสมาก
ไม่มีพวกไอ้นี่ด้วย พวกเศษไม้ พวกใบไม้ไม่มีเลย
แล้วก็เออ หินไม่ลื่นเลยนะเนาะเดินมาหินไม่ลื่นเลย
อ๋อใช่ตอนแรกนึกว่าจะลื่นนะถึงเวลามันไม่ลื่นแค่อยากลงทั้งตัวเลยอะ
ลองไปดิ อะไร
<laughs> ชิล ฮะ <laughs>
สบายสุดแหละ
ใครมาทริปนี้ไม่ยอมลงนะพลาด <laughs> หรือเปล่าพลาดนะ ไปดีกว่า ไป
และขอ อยู่กับเธอทุกเวลา จะไม่ไปไหน ให้ไกล ตา ฉันจะอยู่กับเธอ คน เดียว